เย้นางแฟงซื้อตั๋วรถจะได้เดินทางคนเดียวแล้ว มาซื้อตั๋วรถที่ท่ารถนะคะ ตั๋วรถตอนนี้อยู่ที่คนละ 1,500 จัดเท่ากับ100 บาทเต็มๆไปเลยจ้าทุกคน ซื้อตั๋วรถแล้วนะคะ
ไม่ไปก็ต้อง
จะต้องเดินทางพรุ่งนี้ค่ะทุกคนจุดหมายปลายทางของนางแปงจะไปเจอใครเอ่ย VIP ไหมแต่ว่าฉันจะต้องนั่งรถ
แน่นอน
รถอันนี้ไป
รถเมล์
รถประจำทางรถเมล์นะคะฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่ FC ทุกท่านวันนี้จะเจอกับน้องแป้งอีกแล้วใน EP เที่ยว Thailand ใจฉันหายแวบๆอยู่นะ เพราะว่าฉัน
สายเข้าสายเข้า
อ๋อนี่ไงรถมาแล้วอ่ะรถมาแล้วโอเคโอเค
เขาอาจจะลง
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ อันนี้เป็นเสยเมียวต่อน้องแป้งนั่งแต่ในวินมันมีหลายสายนะคะเพราะว่า ถ้ารถเชียงตุงมีหลายสายแต่ก็แล้วแต่เราจะเลือกนั่งสายไหนก็เหมือนกันนะคือมันคือรถบัสรถเมล์นี่แหละมันก็แล้วแต่สาขาไหนสาขา แต่อะไรใจฉันหายแวบๆใช่ไหมเพราะว่าฉัน
ตื่นเต้นใช่ไหม
ใช่ฉันไม่ได้นั่งรถเมล์เดินทางคนเดียวแบบนี้เป็น มันคือแบบนานแบบความรู้สึกมันนาน
ในรอบหลายปีแล้ว
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้แล้วอ่ะ ก็ วันอยากจะไปเป็นปีเลยดูกระเป๋าฉัน ก็ต้องไปมารอที่หน้าปากทางนี้นะคะเพราะว่าโทรจองรถไปแล้วก็มารับที่ หน้าปากทางเรานะเพราะว่ามันคือถนนใหญ่อยู่แล้วเนาะ
โอ้ย อะไรวะ
โอเครอรถไปคนเดียวนะ เธอมาส่งฉัน
โคตรเท่ ไม่ไปรับแท็กซี่เหล็ก
ตื่นเต้น อ้าวเหรอ
เออ
เอารถอะไรไปอ่ะ
นั่งรถแถวไปไง
จะไปเหรอ
เออ
ไปกับอันนัสสิ
เออเออ
เที่ยงนี้ไปเลยนี่ ไปเด้อ
ใจกะ
จริงหรือเปล่า ฉันรอดูรถ
อะไรเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ฝั่งไหนเนี่ย
ขึ้นฝั่งนี้เลย โอ้โหโอ้โห
ไปแล้วนะเธอบ๊ายบาย
See you โทรศัพท์ไม่เอาแล้ว
เอาสิ โอเคต้นยาวดีละ เอา ฮัลโหลทุกคนหลังจากที่น้องแป้งนั่งรถที่หน้าปากซอย มาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือนั่งรถมาถึงที่ เมืองพะยากแล้วนะคะ นานมาแล้วที่น้องแป้งไม่ได้นั่งรถบรรยากาศที่เป็นรถเมล์แบบนี้นานมากๆเลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ คือ ไปแล้วค่ะ ครึ่งวัน เพิ่งจะถึงแค่ครึ่งทางนะคะ เชียงตุงมาถึงเมืองพะยากนะคะ น้องแป้งออกรถเนี่ยซื้อตั๋วในเวลา9โมงนะคะ แต่ก็เลทไปครึ่งชั่วโมงก็มาถึงหน้าปากทางน้องแป้งนะคะ ก็9โมงครึ่งนะคะ พอมาถึงที่นี่ก็ 11โมงประมาณ 10 นาทีได้นะคะ ก็พักเบรกให้ลูกค้าเนี่ยได้ ทานข้าวนะคะ ทานข้าวมื้อเที่ยงเนาะก็จะ เที่ยงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ 11 โมงแล้วนะคะ น้องแป้งก็ได้กินเป็น ข้าวแรมฟืนข้าวฟืนถั่วนะคะ เพราะว่าน้องแป้งชอบกินของกินเล่นๆแบบนี้อยู่แล้ว ซึ่งก็คือจะมีอาหาร ตามสั่งก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นกับข้าวเนาะ ก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดที่ จะว่าใหม่ก็ไม่ใช่เก่าก็ไม่ใช่นะคะ รถเมล์ก็มาจอด ซึ่งเมืองพะยากเนี่ยจุดที่รถน้ำ รถเนี่ยมันจะอยู่ตรงนู่นนะคะ ก็คือจะมีร้านค้าเยอะมากๆเลยนะคะ ส่วนจุดตรงนี้ก็คือมีเยอะเหมือนกันนะคะ น้องแป้งก็กินไปแล้ว แล้วก็ซื้อน้ำด้วยนะคะ นั่งรถทัวร์น้องแป้งซื้อตั๋วนะคะ เพราะว่าน้องแป้ง ก็ไปที่ท่ารถประจำเพราะว่าต้องไปส่งของอย่างนี้เนาะก็คือรู้จักก็คือ น้องแป้งขอนั่งหน้านะคะนั่งหน้าจุกๆไปเลย <laughs> นั่งหน้าไปเลยนะคะ คือแบบนั่งแบบคือแบบเห็นแต่ทางค่ะ ก็คือดีมากนะคะน้องแป้งชอบอย่างหนึ่งคือที่นั่งรถทัวร์นั่งรถเมล์แบบเนี้ยเปิดหน้าต่างก็อีกอย่างหนึ่งรถมันสูงใช่ปะ เวลานั่งรถสูงแบบเนี้ยเปิดหน้าต่างก็ถือว่าโอเคนะคะ เพราะว่าลมมันจะเข้าแล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่มึนรถนะคะทุกคนดีไหมชอบนะ จริงๆในใจก็คือ อยากนั่งรถแบบนี้เดินทางอยู่สักครั้งหนึ่งอะค่ะก็เลยถือโอกาสดีมากนะคะมีสายเข้าน้องแป้งมาแม่สายไหมกินข้าวด้วยกันสักมื้ออันแน่ น้องแป้งก็เลยเข้าทางเลยคือเราก็ อยากได้บรรยากาศแบบนี้นั่งรถทัวร์เดินทางคนเดียวอยู่แล้วนะคะก็จริงๆน้องแป้งได้บอกหรือยังนะว่าจะไปเจอใคร สาวสวยคนไหนเอ่ย นะคะรอลุ้นกันดีกว่าอันนี้ครึ่งวันหนึ่งแล้วน้องแป้งบอกพี่เขาบอกว่าน้องแป้งจะออกรถประมาณตั้งแต่9 โมงเลยนะพี่น่าจะบ่ายก็ถึงเพราะว่ารถทัวร์เนี่ยมันจะนั่งรถอยู่ที่4 ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้คือครึ่งวันแล้วค่ะจะเที่ยงแล้วรถยังไม่ออกนะคะไม่เป็นไรเนาะก็คือ ประเทศไทยแม่สายท่าขี้เหล็กก็คือหน้าปากทางใช่ไหม <laughs> โอเคเราเจอกันเลยนะคะทุกคน ทุกคนตอนนี้น้องแป้งก็ ขึ้นมาบนรถแล้วนะคะน่าจะนั่งได้กี่คน1 2 3 4 5 6 7ประมาณเท่าไหร่40ได้นะ แล้วก็มีของด้วยนะคะรถทัวร์ประจำทางมีหลายสายนะคะแล้วแต่เราเลือกนั่งเนาะ ก็รอสตาร์ทรถก็ออกเดินทางกันต่อนะคะ จุดหมายปลายทางของเราท่าขี้เหล็กข้ามด่านแม่สายเจอกับ <laughs> ลุ้นไปก่อนคือตอนนี้น้องแป้งไม่ได้เมารถนะคะเพราะว่านั่งหน้าหรือเปล่าเนาะ เปิดเพลงเป็นเพลงสากลบ้างเป็นเพลงพม่าบ้างนะคะก็ชิวๆไปเนาะ เปิดหน้าต่างไปด้วยชอบตรงที่แบบมันรถสูงแล้ว ก็ได้อีกหนึ่งบรรยากาศนะคะถ้าเรานั่งรถส่วนตัวมาก็ เราจะจอดไหนก็ได้นะคะก็สะดวกอีกหนึ่งรูปแบบนะ เพราะว่าคนเดียวไงคนเดียวก็ นั่งรถเมล์ไปชิวๆ <laughs> โอเคของน้องแป้งก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะนี่ รถออกแล้วนะคะทุกคน เย้ ต้องเป่า เริ่มโอ้โหเที่ยงเลยนะคะ ไปถึงที่ท่าขี้เหล็กกันครับทุกคนไป อีกครึ่งทางนะคะ โอ้น้องแป้งไม่ได้ของฝากอะไรเลย จุดตรงนี้ก็จะมีนะคะทุกคน อันนี้เลยเมืองพะยา โอ้ของ จอดรับของแล้วก็จอดรับคนต่อได้นะคะทุกคน
မူးနေမူးနေမူးနေကွာ
โอ้ ก็จะแซงได้หนึ่งคันนะคะไม่ได้นะคะทุกคน ให้ทุกคนสังเกตนะคะรถใหญ่เนี่ยจะเป็น คนขับเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายนะคะถ้าเป็นรถเล็กเนี่ย รุ่นต่ำนิดหนึ่งก็จะเป็นฝั่งขวารุ่นสูงก็เป็นฝั่งซ้ายนะคะแล้วก็ขับเลนขวาด้วยนะคะ สวยเลยถนน ออกจากเมืองพะเยามาแล้วเข้าสู่ท่าขี้เหล็กค่ะ จอดอีกแล้วทุกคนจอดส่งของนะคะตอนนี้เราถึงท่าเรือแล้ว
ကဘာပြီးတဲ့နေတယ်
อ๋อบ้านเราไม่มีเคอรี่นะคะต้องส่งของตามรถทัวร์
ကောင်း အောင်ရောင်း မဆန်း ခါစီက
ไปค่ะเลยเมืองท่าเรือนะคะเลยท่าเรือไปละเข้าสู่ท่าขี้เหล็กเมืองโกเข้าท่าขี้เหล็กนะคะ
နော်တော့တူ
มีคนลงด้วยนะ
ဘာမှဘာလို့တော့
จอด
နော် ကြီးလေးကျွန်တော်
ตอนนี้ โอ้ยบ่ายตรงเลย
မနိုင်ဘူး နော်
လာတော့တော့တန်နေကြီးလေ
အဲအဖုန်းနဲ့မပြီးသေးဘူးလား
อีกสักพักหนึ่งนะคะ อีกสักพักหนึ่งก็ถึงแล้วค่ะตอนนี้เราถึงที่ เมืองโกแล้วจอดรถบ่อยมากนะคะ ถ้าแบบ ใจไม่เย็นพอเนี่ยต้อง ประมาณว่าเราต้องมีเวลาเผื่อๆนะคะทุกคน บรรยากาศข้างทางเนี่ยก็คือเห็นนาสวยมากนะคะธรรมชาติสวยเพราะว่าหน้า หน้าฝนเนาะ จริงอ่ะ ใกล้ถึงแล้วเราจะไปเจอใครเราดูนะคะ <laughs> จะ EP นี้หรือ EP หน้าเราไปดูกันเลยค่ะลุ้นมากเลย ตัวน้องแป้งยังลุ้นเลยนะคะตอนนี้
啊，
บ่ายโมงครึ่งแล้วจ้าพี่น้อง
哎，
ไป เดินทางต่อ
那是83
จริงๆก็ถึงแล้วแหละนะคะ เข้าเขตท่าขี้เหล็กแล้วแต่น้องแป้งจะต้องนั่งรถต่อไปที่หน้าด่านอีกเพื่อไปทำเอกสารข้ามแดนจ้า ไปเลย ทุ่งนาสวยมากเลยทุกคนเขียวแบบสุดสายตาเลยสองข้างทาง สวยมาก โอ้โห โอ้โหสันด้านเลย เพราะน้องแป้งอยู่สูงและเสียวเกิน ลง แซงรถแซง อ่าฮะ ก็คือหมดด่านท่าขี้เหล็กของแท้แล้วนะคะตอนนี้ สนุกดีนะเนี่ยนั่งรถเมล์ชิลจังเลย โอ้โหปั๊มน้ำมันตอนนี้น้ำมันขึ้นมากเลยนะคะทุกคน1 ลิตรเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้เราเข้าสู่หมดท่าขี้เหล็กแล้วก็จะใช้เงินบาทแล้วนะคะทุกคน แพงไหม33 บาทนะคะ1 ลิตร33 บาทโอ้โห นี่เลยค่ะเข้าท่าขี้เหล็กแล้วนะคะรถจะเยอะมากนะคะ ยิ่งถนนแคบด้วยรถก็เยอะด้วยนะคะ โอ้โหถ้าได้ประมาณ4 เลนนี่จะแหลมมากเลยนะ ทั้งรถใหญ่รถเล็กมอเตอร์ไซค์ นะคะ จักรยานตุ๊กๆนะคะ รถฝั่งไทยจะเข้ามาได้นะคะจุดตรงนี้เนาะ เพียงแต่ข้ามด่านไปไม่ได้นะคะ อยู่ในบริเวณท่าขี้เหล็กได้ค่ะ ถึงแล้วน้องแป้งยังไม่เคยลงท่ารถอันนี้เลยนะคะก็จะพาไปดูบรรยากาศนะคะทุกคนว่าท่ารถแตดเนวินเนี่ย อยู่ตรงไหนนะคะ น้องแป้งก็ลุ้นเอาค่ะว่าจะไปลงตรงไหนเนี่ยและน้องแป้งจะต้องต่อรถไปอีกจะมีแท็กซี่ไปส่งน้องแป้งไหมแดดก็ร้อนมากนะคะโอ้โห2 โมงตรงบ่าย 2ตรงตรงเลยจ้า โอ้โหรถบรรทุกก็ เยอะเลยนะคะอันนี้เลยค่ะถนนท่าขี้เหล็ก ชายแดนภาคเหนือของประเทศไทยนั่นเองเนาะ โอ้โหทำไมรถเยอะจังนะ คือมันจะเป็นที่ตรงที่ฝุ่นก็เยอะมากๆด้วยนะคะต้องอยู่ให้ชิน อ่ะลุ้นก่อนน้องแป้งนั่งรถอันนี้มาเนี่ยอยู่ที่ราคา 10,500 จาร์ดเท่ากับ100 บาทไทยนะคะมาดูกันว่าค่าแท็กซี่น้องแป้งที่ไปเนี่ยจะหมดเท่าไหร่กัน คือน้องแป้งลุ้นค่าแท็กซี่นี่แหละลุ้นค่าแท็กซี่ไม่ใช่ รู้อยู่แล้วว่า ค่าเงินมันต่างกันนะคะเพียงแต่ขับรถมา ระยะ160 กิโลเนี่ยจากเชียงตุงมาท่าขี้เหล็กนะคะ160 กิโลนะคะน้องแป้งนั่งรถมาในราคา100 บาทไทยแล้วก็ เงินพม่าเนี่ยจะอยู่ที่ 10,500 จาร์ดนะคะ ลุ้นค่าแท็กซี่น้องแป้งเนี่ยแหละ <laughs> น้องแป้งก็ ไม่รู้นะคะว่าจะแบบได้นั่งยังไงหรือไม่จะต้องนั่งรถไปนะคะลุ้นกันค่ะ รถเยอะมากนะคะตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2แล้วด้วย โอ้ ตรงข้างทางเลยนะคะทุกคน ตรงนี้เลย เหมือนจำได้ โอ้โหน้องแป้งจะต้องหาแท็กซี่อ๋อแท็กซี่มาแล้วนู่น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 พี่วิน เดี๋ยวลงก่อน ตรงถนนใหญ่เลยนะคะทุกคนนี่ ตรงนี้เลยลงก่อน ตรงนี้เลยนะคะเขาก็จะเอาของลงส่วนน้องแป้งก็จะนั่งแท็กซี่ไปค่ะ ได้ไหมเนี่ย ย่าล่ะ <laughs> โอเค โอ้ยย่าล่ะ <laughs> อะไรวะ ไป โอ้โอ้โอ้เสียวเหลือเกิน แดดร้อนมากเลย สนุกดีนะคะเนี่ย สนุกดี ต่อราคาคุณลุงได้ 70 บาท <laughs> 70 ก็เท่ากับ 7,000 แล้วนะ จริงๆ ก็ 80 อยากต่อไง เพราะสนุกอ่ะ ถึงแล้ว เดี๋ยวน้องแป้งไปทำเอกสารก่อนนะครับ ได้เอกสารแล้วค่ะ ไปเข้าไทยกัน โอ้ ลากไปสบายเลยคนเดียว นี่จะเข้าฝั่งไทย โอ้ อะหยังนี่ มาเตอะ <laughs> จะเข้าฝั่งไทยแล้วนะคะทุกคน ต้องเดินฝั่งซ้าย โอ้โห น้ำขุ่นเลย สวัสดีไทยแลนด์อีกรอบหนึ่งนะครับ สวัสดีประเทศไทยค่ะ โอ้โห สายเดี่ยว โอ้ ดอกไม้ โอ้ รถไทยนี่ไง รถไทย สามารถเอาข้ามได้นะคะ นี่รถเชียงรายแม่สาย